วันนี้เราจะมาเป็น feel ทอล์คโชว์เกี่ยวกับ Pride อะไรอย่างเงี้ย LGBTQ+ ตื่นเต้นปะ
ได้เลย
ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ <laughs> ให้เปลี่ยนที่นั่งเพราะว่ากราฟิกทำมาแล้วอีดอกนี่คือแกงทุกอย่างเลยนะวันนี้โดนแกงเวอร์อันนี้ถ้าเกิดเสียงมันอู้นี่ไม่ได้เป็นที่ไมค์นะคะเป็นที่เพื่อน
ไปที่เพื่อ
ให้ฉันเหน็บให้เหรอ ได้ใส่เสื้อเขียวแปลงทับพี่ด้วยสวยมากมั้ง
อันนี้ได้นี่เลย
คนละเหน็บเหรอ Poocao Channel โอเค ไปม.กรุงเทพกันทุกคน ไปทอล์คโชว์ม.กรุงเทพผู้จัดการดารา เธอ ไม่ได้นัดด้วยว่ามันสมควรจะเป็นสีที่ใส่ชนกันมั้งสีเขียวอะ
ใครที่บอก เอาเร็วเหรอ
เอาไว้ดูเอง เอา นี่อันนี้เป็นคนขับรถดารา แล้วก็นี่ผู้จัดการดาราอยู่ด้านล่าง
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลอโยอโยอโย
เราอยู่ม.กรุงเทพแล้วคณะนิเทศศาสตร์มหาลัยกรุงเทพค่ะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ เย้ วันนี้เราจะมาเป็น feel ทอล์คโชว์เกี่ยวกับ Pride อะไรอย่างเงี้ย LGBTQ+ สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือน้องที่มารับเรานะคะ ไม่ นี่คือน้องที่จะมาส่งเรา
มาบอกแล้วกลับบ้านแล้ว ตัว
bye bye ค่ะ
เรายังไม่เริ่มเลย
เอา
วันนี้สนุกมากเลยค่ะ
ยังค่ะ ว้า
ใหญ่โดนหัวมาก
ว อันนี้เป็นห้องรับรองเหรอคะ แต่ผมเราบอกว่าอยากไปห้องรองรับมากกว่าเอา
อ้าว
<laughs> เดี๋ยวฉันเริ่มซ้อมเลยแล้วกัน
โอ้ย
เอาเดี๋ยวเรามาซ้อมกันเลยดีกว่าบุญรอด
5 4 3 2หมายเลขหนึ่ง แมงวัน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 
แมงวันแมงวีดับ อันนี้คือม.กรุงเทพที่รังสิต
หลังดี
ชื่อม.กรุงเทพอยู่รังสิต
อะไรกรุงเทพเมื่อก่อนอยู่ที่เวียดนามได้เลย
แต่บุญรอดอยู่ที่กล้วยน้ำท่อม เธอนี่ไงฉันเป็นดาราเพราะว่าเป็นดาราต้องมีรองเท้าว่าเปียก
ฮัลโหล
ใช่ในนี้คือรองเท้าของฉันค่ะ สวยไหม
เป็นดูเลล่าเหรอน้ำเบล
ตอนนี้เรารอน้องมาวีสคริปต์อยู่ทุกคน
ก็เป็นสไตล์แบบไม่ซีเรียสเนาะ
เฉลยซีเรียสมากสคริปต์บุญรอดก็คือมีคำว่าอะไรบ้าง
ค่ะใช่ค่ะผมบ้านของพวกเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ภาพรวมงานวันนี้เป็นยังไงก่อนดีกว่า เราจะได้เข้าใจแบบ mood หรือใดๆ
เล่าไงดีอ่ะเป็นงานสัมมนาที่เหมือนพูดเรื่อง LGBTQ เดี๋ยวเรา
มันจะเป็น feel live หรือว่าเป็น feel แบบพีเอฟ
เป็น feel live ค่ะ เป็นไลฟ์ลงเพจ
อ๋อให้คนได้รู้ว่าแบบ LGBT ถูกกดทับยังไงออกเปล่าเพราะเราเป็นคนกดทับคนอื่น
เป็นคนกดทับคนอื่น
แล้ววันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มันก็เป็นแบบว่าเหมือนพวกพี่ไลฟ์คุยกันปกติแบบขำๆกันได้เลย
เป็นการพูดคุย
ใช่เป็นการพูดคุยมากกว่า LGBT เนี่ยมันแบบเราต้องมา come out กันแบบว่าคนชอบมาบอกว่าอุ๊ยเป็นหรือเปล่านู่นนั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
แต่บุญรอดไม่ถนัดคำเอาบุญรอดถนัดคำกิน
คำโอเค เลิศ
ก็คือตั้งแต่ทำ YouTube มาเพิ่งเป็นงานแรกมั้งที่แบบ feel วิทยากรปะ
ก็เป็นเรื่องก็
feel บรรยาย feel ทอล์คโชว์ที่แบบออกมา on field on studio แบบนี้อะส่วนใหญ่เป็นซูมหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ energy จะเป็นยังไง สวัสดีค่ะ มึงดูครับบองกูดิ เก้าอี้แบบโชกี แล้วกูต้องนั่งบนเนี้ยชั่วโมงครึ่งสะใจ ขอนั่งพื้นได้ไหมคะ หรือว่านั่งตรงขอบเวที
มาเราก็จะเป็น wrap up แล้วก็จบ
ได้
นะครับผมแล้วเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวคุณพี่เริ่มขึ้นบล็อกเลยเดี๋ยวผมจะให้ลองได้ครับผม
ได้ อันนี้คือช่วยอยู่นะ
โอเคค่ะ
ได้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวทางเราจะมีทีม backstage อยู่2คนนะครับผมก็คือ2คนนั้น
มาแล้วอีจี้ เคยเห็นปะเคยเห็นเกาหลีปะที่แบบว่า ว่าห้ามเคี้ยวรู้ปะเนี่ย ไมค์มันอยู่ใกล้ปากห้ามเคี้ยวเนี่ยอะไรอยู่ใกล้ปากจ่อปากมันเอาเข้าปากหมด เหน็บเหรอได้ ให้ฉันเหน็บให้เหรอ ได้ ใส่เสื้อเขียวแปลงทับที่ด้วยสวยมากมั้ง
อันนี้ได้นี่เนี่ย
คนละเหน็บเหรอ
One hour later.
มาแล้วทุกคน เวทีมิสแกรนด์ ละมาเริ่มละ เห็นกีไหมคะ ถ้าไม่เห็นทำยังไงก็ได้ให้เห็น ตื่นเต้นไหมคะบุญรอด
ไม่ค่อย
feel ไอ้นี่นะเหมือนรายการเกมโชว์รายการแบบเขาเรียกรายการ talk แบบว่า รายการ talk แบบว่า target แม่บ้านตอน 10 โมงเช้าช่องเวิร์กพอยต์อะไรอย่างเงี้ย ให้เปลี่ยนที่นั่งเพราะว่ากราฟิกทำมาแล้วอีดอกนี่คือแกงทุกอย่างเลยนะวันนี้โดนแกงเวอร์แล้วกูก็ไม่ได้สวยมุมนี้ไงเอาดีๆฉันสวยมุมนี้เธอ เฉลยมีหันหลัง ดาราภาพดาราขึ้นแล้วทุกคนมีภาพดารากับภาพสุนัขของดารา
สวัสดีครับเขา วันนี้ยังไง ยังไงยังไง
อันนี้ถ้าเกิดเสียงมันอู้นี่ไม่ได้เป็นที่ไมค์นะครับเป็นที่เพื่อน
วันนี้เพิ่งอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปเลยนี้หาย ซ้อมแล้วซ้อมแล้ว
7 part นะครับผม part แรกเอาลองที่ part แรกเลยครับผมเป็นช่วงของพูดถึงประเด็น come out แล้วก็แบบส่งไปสู่ part 2อะไรอย่างเงี้ยครับผม
บุญรอดจะเป็นนางเอออห่อหมก
เออ
ก็คือเป็นการผลักภาระมาให้ก
ใชู่ ใช่
<laughs> รับบทนางใช่ เมื่อกี้ไปซ้อมมาแล้วบุญรอดรู้สึกไงบ้าง
จริง ก็โอเคเลย
ตื่นเต้นปะ
ถึงได้เลย
ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
คือ
<laughs> เธอฉันว่าเรียกเขาโรงพยาบาลเถอะนี่ไม่ใช่การตื่นเต้นธรรมดาแล้วล่ะ เธอเป็นโรคอะไรเนี่ย
เป็นหนึ่งคน
เธอตื่นคนเหรอ นึกถึงตัวเองสมัยเรียนเหมือนกันเนาะเพราะว่าแบบว่ามี
ไปเรื่อยเลย
feel ตั้งใจเวอร์
จริง ให้อยู่ในกลุ่มนะทำไปทำหน้าที่อะไร
ฉันเหรอ
เออ
เธอด้วยอยู่ในที่เดียวกันแหละกูว่า
แต่งหน้า
แต่งหน้า <laughs> อยู่ในกลุ่ม production แต่กระเทยทำแต่งหน้าแล้วแต่งหน้าตัวเองเท่านั้นไม่ได้ช่วยเพื่อนเวอร์
แล้ว ก็เดินไปเดินมาเนี่ย
แล้วก็เดินไปเดินมาจัดแจงจู้จี้เล่นตลก ไม่แต่กระเทยมันเก่งจริงนะมึงเรื่องแบบว่าในขณะที่คนอื่นเขาจริงจังกันอยู่อะ
เกลียด
กระเทยอะหาจังหวะเล่นมุกแต่คะแนนได้เท่าเพื่อนเวอร์
เออ
เอาตื่นเต้นไหมอันนี้จะเอาจริงนะ
เฉยๆอ่ะ
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอฉันรู้เท่าไหร่มากรุงเทพ
ทำไม
สาขากล้วยน้ำท่อมเธอเลยเป็นอาการแบบเมื่อกี้ยังไงล่ะ
เพื่อเวียดนามเดิน
ปังมากปังมาก สวัสดีด้วยนะคะ ต้องมีสัมมหาเต้
ต้องไว้กันเติมแบบ
ใช่มาถึงหัวข้อแรกเลยเพราะว่าภาษีเนี่ยบอกว่าการเติบโตของ LGBTQ อย่างเรามันมีหลายช่วงอายุมาเติมได้ เขียนมาเรียนถึงมหาลัย keyword
ได้ไม่ต้องอะไร
วัยรุ่นมันคือช่วงอะไร
ไม่ใช่เป็นมหาลัยลูก
ใช่
จริงเราเจอมันเยอะมากโดนติดสินนินทาโดนด่าโดนว่าทำไมร่างกาย
เรายอมรับค่ะยอมรับค่ะแต่อะไรเอ่ย
กีดกันยิ่งกว่า
กีดกันยิ่งกว่าจริงๆแล้วว่านอกจากจะมาสู้กับกระแสสังคมแล้วเธอก็ต้องมาต่อสู้กับในเรื่องของปากของตัวเองด้วยนะคะ
กฎหมายมา
Poocao Channel จบแล้ว กี่ชั่วโมงอะ
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งกระเทยพูดไปต่อยหอยเวอร์
เมาส์มือกูเลย
ไหนมันยังไงมันยังไงมันยังไง เธอเหมือนภูมิภูริศปะเหมือนมากอ่ะมีใครเคยบอกว่าภูมิภูริศเหมือนปะ เด็กๆวันนี้ก็คือขอบคุณที่นึกถึงพวกเรานะคะขอบคุณมากเก่งมาก
สนุกมากวันนี้
เก่งมากเก่งมากดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในประเด็นที่แบบว่ามัน impact อะไรเงี้ยต้องขอบคุณน้องๆที่เล็งเห็นแล้วมองว่าเรามีคุณค่า
ขับเคลื่อน พูดได้
impact มากพอก็คือสะท้อนว่าน้องๆม.กรุงเทพคณะนิติศาสตร์ก็คือมีทั้งในเรื่องของฝีมือและ attitude ที่ดีในการที่แบบว่า
เออ ลืมมาพูดเออ
หยิบยกประเด็นนี้มาพูดอะไรเงี้ยในอนาคตอะประเด็นนี้มันจะถูกพูดถึงในวงกว้างกว่านี้อีกแน่นอนเลยนะคะดีใจมากที่น้องๆหยิบประเด็นนี้มาพูดนะ
ก็ ใช่ค่ะทุกคน
ขออัดวิดีโอพี่ให้กำลังใจเพื่อนหนูหน่อยเขาเป็นเลสเบี้ยนนะคะ
ได้เลย ได้ feel ดารามาเลยไหนเอ้ยมันมี session รูปคู่ไหมอยากเป็นดารา
เออ
มีใครอยากถ่ายรูปคู่กับพี่ไหมคะเฮียป่ะ เพราะว่าดาราคนอื่นอะคนอื่นจะต้องมาขอถ่ายรูปแต่ไม่ขอถ่ายรูปกับแฟนคลับขอถ่ายรูปกับเขาตัวจริงเหมือนดาราไหมคะ
ก็เป็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
ว้าย น้องๆคะถ่ายรูปกับพี่หน่อยได้ไหมคะ พี่อยากเป็นดารา ได้เลยขอบคุณนะคะที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเป็นดารา
เอาท่าไหนดี
มีใครอยากให้พี่ดังเพิ่มไหมคะอยากให้พี่เป็นดาราเพิ่มไหมเข้ามาเลยต้อง friendly friendly ดาราต้อง friendly
ยิ้มสวยยิ้มสวยเย่โอเค
พูดให้หน่อยตัวจริงผิวดีมากพูดเร็ว
อุ้ยตัวจริงผิวดีมาก
เนี่ยดาราเห็นไหม มีใครอยากถ่ายอยู่ไหมคะมาเถอะค่ะ
มือ
บอกว่า
มีใครทำเลนแว่นหลุดป่ะคะ
เธอทำงานกันจนตาหลุดมีจริงนะเธอทำงานตาหลุดมีจริง อาจารย์ให้คะแนนกลุ่มนี้เยอะๆนะคะทำงานตาหลุดมีจริง เย้ เวลาถามว่าเจอพี่ภูเขาเนี่ยต้องไม่บอกนะว่าตัวจริงผิวดีมากหนึ่งตัวจริง friendly มากเหมือนดารา
ยิ้มสวยมาก
ตัวจริงเป็นกันเองมาก
สง่ามาก
เป็นกันเองมากใช่เก่งมาก วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณน้องๆอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ขอบคุณที่เชิญมาแต่ขอบคุณที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นดารา
จริง ไม่ได้หรอ เอา
ที่มาขอเราถ่ายรูป
เออไม่ได้
<laughs> ที่ทำตามบีฟเอา
เออเอา
วันนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
สนุก happy ได้พูดสิ่งที่อยากพูดแล้วได้แชร์ประสบการณ์กันด้วย happy ดี
พูดด้วยสิ่งที่อยากพูดด้วยคือคำว่าใช่
คือ ใช่ เราทุกคนจริงๆบอกคุณมากแบบที่เห็นค่าตัวพวกเรา
ใช่ วันนี้พวกเราก็รู้สึกแบบเอาจริงมี value รู้สึกมี value ตัวเองมากขึ้นด้วยเนาะที่ได้พูดประเด็นที่มันแบบว่ามีคุณค่าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องๆก็เก่งมาก
อืม นี่แหละ
production มันเวอร์อะแล้วคือ skill ในกระบวนการคิดการทำ
มั่วมาก
pre propose คือมันปังอะ
เพราะอะไรอีเวนต์ไง
นี่คือน้องๆปี3เองนะเอกอีเวนต์คณะนิเทศศาสตร์ม.กรุงเทพนะคะ
เออ เขาจัดงานปังมาก
ได้เลยแล้วก็ดีใจมากที่ครั้งแรกในการมาเหยียบม.กรุงเทพของฉันอะเป็นที่นี่ในวันนี้ happy มากนะคะอ่ะยังไงก็ฝากน้องๆแล้วก็คณะนิเทศม.กรุงเทพด้วยวันนี้พวกเรากี่คนวะอีเหี้ยต้องนับปะเนี่ย
happy ป่ะ happy จริง 100 ล้านคน
กูต้องนับปะเนี่ยพวกเราขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย bye bye bye
ออร่ามากพี่เอาผิวดีจังเลยอ่ะ
keyword ตัวจริงเป็นรี่ไหมคะ ลอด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  Poocao Channel
นี่เป็นเกียรติมากที่แบบมาเป็นวิทยากร
ใช่
ผู้พิพากษาเอา
เรามาดูกันว่าประเด็น LGBT ที่เราจะพูดในวันนี้
สามารถได้หรือเปล่า
จะ drive ขึ้นหรือ drive ไปข้างหน้าหรือ drive ไปข้างหลัง
ว่าเราจะมีศักยภาพในการร้ายหรือเปล่า
ใช่
ซึ่งคิดว่าไม่มีแน่นอน
บุรุษจะเป็นการ free dive
โอ้ย
love dive
ก็ปรับไปเลยสินะ